เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ รายการ Jcop ที วี Gaming นะครับ อยู่กับผมนะครับ Jcop ในเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือ The Metal Gear Rising Revengeance นะครับ Chapter เอ่อ ที่หก อ่า ใช่ ที่หก จาก part จาก chapter ที่แล้วนี้ก็ไรเดนได้ไปดูมอไซค์ใครมาก็ชอปเปอร์นะ
Everything okay on your side?
ทางนั้นเป็นไงบ้าง โอเคไหม
And nothing on the radar. Good.
อ่า ที่นั่นน่าจะมี
I'm almost there.
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ อ่า สถาน สนามบิน อ่า ใช่ สนามบินนะครับ แต่ว่า ไรเดนจอดทำไม เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือ วูฟ โอ้ จับมืออย่างนี้ มืออย่างนี้ แขนอย่างนี้ ไอ้แซม ไม่ใช่แซมบิวิกกี้นะ อันนั้นไม่ทางฟอร์เมอร์นะ ไม่ใช่
Right.
ไรเดน
Having a little heart-to-heart?
ทำไมเธอมาทำอะไรที่นี่
I have analyzed his words and actions.
ทำไมนาย มาทำอะไรที่นี่
I am unable to ascertain his motivation.
เขาอยากจะประลองดาบกับนาย
Ah, fancy meeting you here.
You knew I'd come.
อืม มอไซค์สวยดี
I suppose I should thank you for not killing everyone at the launch site.
ไม่ต้องมาชมมอไซค์หรอก นาย ต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่มีเวลามาฆ่านายนะ อือหือ
Well, not if you say it like that.
For a hired killer, you're not very good at your job.
จะให้ฉัน ฆ่า มันจะไม่นายจะ
The war's the big payoff.
ไม่ดีเอานะ
Right. Big raises all around once World Marshal gets all those contracts.
เฮ้ย เรื่องนี้มัน ช่างใหญ่เหลือเกิน อืม
I'm not talking about money, Jack.
ไอ้แซมมันท้าเราสู้
I'm talking ideals.
Excuse me?
Excuse me
<sighs> Forget it. We've both heard enough speeches about higher causes by now.
เฮ้ยเลิกพูด เลิกพร่ำ แล้วก็มาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้
History will decide who's right. End of story.
รีบมาจบ รีบมาจบจบกัน ให้หมดไป อ่า ดับมอไซค์ มอไอ้ แล้วเด่นบอกว่ากูกำลังขี่มาเท่ๆเลย แม่ มาขัดจังหวะกูจริงๆ ไป นี่ ซามูไรไซบอร์กมาเจอมาเจอกัน
I don't care who thinks I'm right.
นายไม่ต้องห่วงฉัน หรอ กว่าจะเป็นไร
And I've got cause enough for killing you.
ฉันจะสู้ตัวต่อตัว
Oh, good.
ฮะ โอ้ ดี
<laughs> Why, that's very good.
อย่างนั้นเลยดีมากใช่
Yes, I like that.
ฉันชอบแบบนี้
Must you really fight?
ทั้งสองคนเต็มตัวสู้กันได้
Don't interfere.
โอ้โห อย่างกับคาวบอย จะไม่มีการหลบหนี ใช่ป่าวะ แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะ
This is between us.
อืม มึงอย่าช้าใส่กูอีกนะ อย่าแขนขาดอีก <laughs> โอ้โห อย่างกับคาวบอย
It ends here.
อืม
Okay.
โอเค
Let's dance!
มาเต้นกันเลย อืม มา แต่ว่าตอนนี้
Just you and me.
ขออย่างเดียว เปลี่ยนดาบกัน เราจะไม่ใช้ฟอกเบด ดาบกากๆเนี่ยแหละ มา ลุย เฮ้ย บล็อกได้เว้ย เอาไงล่ะ อืม เฮ้ย บล็อกได้ แง่ จะชาร์จกูเหรอ จะชาร์จกูเหรอ อืม มึงล้มให้กับดาบกากๆเนี่ยนะ เออ เวียง เอ้ย บล็อก บล็อก เฮ้ย บล็อกได้ เอาปิวปิวมึง ปิว บล็อกได้ อืม อืม บล็อกได้ เอาสิ เอาสิ มึงยังไงกู เอาบล็อกได้ เอาสิ โฟกัสงามๆ อืม เฮ้ย ไปเก็บดาบมาสิ อืม ไม่เก็บด้วย เรานี่โชว์ได้เวลาที่ดีมากเลยนะแจ็ค อ่า โชว์ไอ้สัส อืม ทำไมสัตว์ มึงเอากำปั้นกับดาบมาสู้กับกูเหรอ ดูถูกกูเกินไป อื้อหือ อย่าดูถูกมัน อย่าดูถูกมัน ไม่ดี ไม่ดี อุ้ย อุ้ย อื้อหือ เกือบ เฮ้ย โอ้โห หัวแบะ <coughs> มันจบแล้ว จบบ้าอะไร กูยังไม่ตายสักหน่อย บล็อก อืม ไปเก็บดาบออกมาสิ นะ บอกให้มึงไปเก็บดาบ มาใช้กูให้ไปเก็บอีก แน่ บล็อกได้เว้ย โทษทีว่ะ อืม บล็อกได้ อืม อืม บล็อกได้ เอาสิ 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 แน่ หนีทำไม หนีทำไม แน่ หนีอีก หัวแบะอีกอะกู อู้ <laughs> โอ้โห เตะอีก อ้าว ชาร์จเข้าไปเลยกลัวอะไรสัตว์ เฮ้ยอย่าหักดาบกูไม่ดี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 ซื้อมาแพง โหเป็นรอยบาก หมดหน้าอก ได้ถ้านายอยากได้อย่างนั้นฉันจะจัดให้ ใช่ปะวะไอ้ไฟจะสู้หรือเออช่างแม่งเหอะ ไม่ดีหรอกมั้ง not good not good not good อืมบล็อกได้เว้ยบล็อกได้เว้ย อืม โชว์ของฉันยังไม่จบแค่นี้หรอก อ้าวไหนโชว์ของมึงมีอะไรอีกว่ามา อืม ฟันฟันฟันเฮ้ยอือหือบล็อกไม่ทัน เฮ้ยอ่าบล็อกได้โทษทีว่ะ เฮ้ยยังไงยังไง ฟัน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 ละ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 โว้ อืมโอ้โหปล่อยพลังด้วย Is is so lazy อ้าวใช่ เออบล็อกได้เฮ้ยอือบล็อกได้อีกแล้วเก่งสัตว์กูเก่งเว้ย เฮ้ยทีบอย แน่ อืม เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเอาเอาไอ้เชี่ยฟันไม่โดน อ่าอ่าเอาสิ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  เอ้ยโอ้โห เมื่อกี้นี้มันปล่อยหินออกมานะ ปล่อยดินออกมา บล็อกได้เฮ้ยมึงมึงเอาใกล้ๆกูเลยเหรอมึงชาร์จใกล้ๆกูเลยเหรอทิ้งระยะห่างกัน ทิ้งระยะห่าง มามึงมา เอ้ยอือ สไลด์อย่างเท่ๆแต่ก็แปลก อืมอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร Pretty boy โชว์ของฉันดีไหมแจ็ค อืมเวลาโชว์ของฉันดีไหมเหรอได้กูจะบอกให้ไม่ดี ดีที่ไหนสัตว์กากโคตร เอ้ยอือหือกดไม่ทัน อือหือกด X ไม่ทันกูอือหือมัวแต่มือ เออนั่นไง บูทพลังใหม่เลย เก่งนะเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ย อืม แน่แน่แน่ท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วเหรอ อืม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 โอ้ยอุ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 ้ยชอบท่าเมื่อกี้นี้ว่ะ เลือดมึงเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละมึงเมื่อไหร่จะตาย โอ้ยกดไม่ทันอีกแล้ว อยู่ใกล้มือใกล้ตีแค่นี้กดไม่ทันอีกกู อือเจริญพรบูสต์พลังใหม่อีก ยิงไม่ค่อยจะมีอยู่ ทีระยะห่างทีระยะห่าง เฮ้ยกดทันเว้ย โฟกัสงามๆ เวลาเล่นจบแล้ว โอ้โห Playtime over รู้เรื่องว่าใครชนะนะครับ อืมรอยบาก อืมเออ โอ้ยเหม็นแตกไม่ใช่ครับ อืมขำ เออ เจ้านายเก่า ตายครับ เจ้านายเก่าของวูฟตาย โอ้ เลือดสาด แฟงสลัดเลือดอย่างรอ เก็บดาบอย่างเท่ๆ
He is dead.
เขาตายแล้ว
He barely had any cyborg enhancements.
อืมแต่เขาเป็น ไซบอร์กเหมือนเรานี่
Was this outcome necessary?
อืม
Evidence
evidence
inconclusive.
I guess even A Is don't know everything.
ฉันรู้ นะว่าเอ
It is likely no single correct answer exists.
ไอคิดเองไม่ ได้
Additionally, human conflict stems from opposing ideals
อืมอืมอืมฉันรู้ว่าเอ ไอ มันคิดไม่ได้
and societal norms.
แต่ฉันก็พยายามที่ จะคิดมัน
I was not programmed with these guidelines.
ฉันได้ทำการปรับเปลี่ยน โปรแกรมนิด
You're better off figuring those out for yourself.
หน่อย อืม ดาบ เลยเดนจะมาใช้สักหน่อย
I D locked.
ไอดีล็อก
A V T seven high-frequency blade.
แอล วี จีที เซเว่น High
The efficacy of the enhancement directly correlates to the quality of the original weapon.
อืม
My file indicates Sam inherited the sword from his father.
อ๋อ นี่คือดาบของพ่อของแซมนะ
I will retain it in memory of Sam.
ฮะ เป็นดาบของพ่อ เป็นดาบของพ่อแซม อ่า เป็นซามูไรที่ดีนะครับ ที่เอวูบอกเมื่อกี้นี้ พ่อของเขาเป็นซามูไรที่ดีมาก สลัดเลือดให้แล้วกันนะ จะเอาไปใช้สักหน่อยก็ไม่ได้ใช้ เพราะ ไอ ดี ล็อก ชิป อ่า อย่างรอๆ ทำไงต่อ นี่เอาให้วู
Raiden, we have less than one hour.
ไรเดน
Hurry!
มันจะไม่เหลือเราเรายังเหลืออีกหนึ่งแค่ชั่วโมง
Roger that.
ได้ครับ รับทราบ มึงวิ่งไป เอาไอ้เหี้ยแล้ว ชอปเปอร์ล่ะ เฮ้ย โอ้ ทิ้งชอปเปอร์ เอ้ย อ่า mission complete นะฮะ chapter นี้ก็จบอีกหนึ่ง chapter นะฮะ ก็เป็น chapter ที่สั้นมาก chapter ที่หกนะฮะ อืม ปึ๊บ โอเคครับ ก็มีแค่เท่านี้นะฮะ ก็ถ้าชอบกดถูกใจนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจก็กด subscribe นะฮะ ก็พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้นะฮะ ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรมากก็ฆ่าแซมได้แล้วก็รู้ประวัติคร่าวๆแล้ว รู้เข้าใจในเรื่องมากบ้าง ตอนนี้เรากำลังไปสนามบินนะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you again ครับ bye bye เฮ้ย